ต้มยำปลากระพงน้ำข้น รสชาติที่ออกมาก็จะได้ความเปรี้ยวนำเผ็ดตาม เค็มนิดๆ กลมกล่อมสรุปรสชาติลงตัวที่สุดเลย เนื้อปลาออกมาก็จะไม่เหม็นคาวนะ ทำสูตรนี้เหมือนได้ไปนั่งทานที่ร้านอาหารเลย เมนูเปลืองข้าว จะกินเป็นกับแกล้มก็ดี จะกินเป็นกับข้าวก็แซ่บมาก ไปไปลงมือทำด้วยกัน เริ่มจากเราจะมาเตรียมปลากระพงก่อนเลย ปลากระพงขอดเกล็ดควักไส้ออก นำมาหั่นชิ้นเขาให้ได้ประมาณนี้นะ ปลากระพงน้ำหนักตัวประมาณแปดร้อยกรัมนะ หั่นปลากระพงเสร็จก็นำเขามาล้างด้วยเกลือ แช่เขาทิ้งไว้สักสองนาทีนะ แล้วเราก็จะมาตัดครีบเขาออกให้หมดเลย ใช้กรรไกรตัด ได้ปลากระพงที่สะอาดหมดจดไร้กลิ่นคาวกันแล้ว ปะ เราไปเริ่มทำกันเลย เริ่มจากคั่วพริกแห้งนะ เราจะเอาไว้สำหรับโรยหน้า เปิดไฟตั้งหม้อ ใส่น้ำลงไปประมาณ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ตามด้วยเครื่องต้มยำ จะมีข่าตะไคร้หอมแขกกระเทียมรากผักชีใบมะกรูด รอให้น้ำเดือดจัดแล้วก็ใส่ปลากระพงลงไปเลย แล้วก็ช้อนฟองออกทิ้งให้หมดเลย แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไป ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกประมาณสามช้อนโต๊ะ ผงนัวตามใจชอบ น้ำปลาประมาณสักสองช้อนโต๊ะ เกลือประมาณสักหนึ่งช้อนชา แล้วก็ตามด้วยพระเอกของเราน้ำพริกเผาหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่เห็ดฟางลงไป พอปลากระพงของเราสุกแล้ว เราก็ใส่นมจืดลงไปได้เลย แล้วก็ปิดไฟได้เลย แล้วก็โรยหน้าด้วยพริกแห้งที่เราคั่วไว้ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมผักชี เรียบร้อยปะเราไปตักเสิร์ฟกัน แล้วก็ปิดท้ายด้วยใส่น้ำมะนาวสดลงไปเพิ่มความแซ่บตามด้วยพริกแดงจินดานำไปทุบก่อนนะ ต้มยำปลากระพงน้ำข้นแซ่บๆของ Kruabaanbiz พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะได้ครบรสสามรสเลยนะถ้าใครชอบก็ลองทำตามดูถ้าใครจดสูตรไม่ทันก็สามารถแชร์ไปดูได้นะแล้วเจอกันใหม่เมนูต่อไปสวัสดีค่ะ